เลยซื้อเข้ามามีประวัติตรวจสอบได้ชัดเจน book service มีครบ มือเดียวป้ายแดงเราแจ้งหมดนะคะ มือหนึ่งมือสองมือสามมาแล้วเราแจ้ง เดี๋ยวนี้มันมีพวกพวกมิจฉาชีพอะที่แบบว่าเอารถมาโพสต์ขายอย่างอย่างอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเราขายอยู่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันมันจะมีพวกมิจฉาชีพมาโพสต์ขายหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ
เอารูปเราไป
ไม่ใช่รูปไม่ไม่รู้มันรูปรถมาจากไหนแหละนะพูดไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วมันก็จะมีพี่ๆบางคนที่เก็บเงินมาทั้งชีวิตน่ะ
อ่า
เอาละอยากจะหาซื้อรถเงินสดสักคันหนึ่งไปหลงเชื่ออย่างนี้ต้องต้องระวังนะคะรถจะซื้อทั้งทีหนึ่งเลยต้องดูต้องดูว่าซื้อกับใครนะคะสองราคาเท่าไหร่นะคะสามมีเล่มทะเบียนไหมนะคะสามข้อนี้ถ้าเกิดว่าพี่ดูแล้วมันมันมีตรงทั้งสามข้อนี้พี่ซื้อได้เลย
จบเลย
วิธีการดูเอกสารรถนะคะ เวลาที่เราจะซื้อเข้านะพี่นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าใบสคบซึ่งบางบางที่ถ้าเป็นบุคคลขายไม่มีหรอกนะ แต่ว่าจุดจุดหลักๆ เลยที่ต้องดูก็คือดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเอกสารหน้าเล่มรถ เอกสารหน้าเล่มรถสีมันจะเป็นสีฟ้าน้ำเงิน แล้วก็มีตาของขนส่งเนี่ยที่เป็นลายน้ำทีนี้หลังจากนี้ดูยังไงต่อนะคะ พอดูเอกสารรถเสร็จนะพี่ดูตรงนี้นะคะ อย่างอย่างเต็นท์หนูนะคะ อย่างเต็นท์หนูเนี่ยชื่อเต็นท์บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์จำกัดใช่ไหมคะ หนูก็เป็นผู้ครอบผู้ถือกรรมสิทธิ์รถคันนี้นะ เท่ากับว่าตอนนี้เล่มอยู่กับหนูนะคะ เวลาพี่ซื้อไป ถ้าพี่ซื้อซื้อเงินสดเงินผ่อนก็แล้วแต่พี่สามารถขอดูเล่มได้เลยนะคะ หนูมีเล่มจริงให้ดู